สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามา ทอยดินทำคันสระนะครับ ทอยดินทำคันสระทอยมาไกลอยู่ รถดำวิ่งไม่ได้มันแคบมากเลยนะแคบแล้วมันแฉะด้วยนะครับพื้นล่างมันแฉะด้วย ฝนตกไม่หยุดเลยนะครับอันนี้ ว่างๆนะครับฝนหยุด ฝนทิ้งช่วงให้3 วันแล้ว <laughs> ก็เลยมาทอยดินทำคันสระนะ นู่นทอยไปต้นไม้อะต้นไม้นะ ทอยอ้อมสระ ทำคันสระให้มัน ใหญ่กว่าเดิมหน่อยนึงแล้วก็ให้มัน สูงกว่าเดิมนะครับเพราะว่า มัน ขอบไอ้คันเดิมเนี่ยมันต่ำนะครับมันต่ำ เจ้าของอยากได้ให้มันสูงกว่าเดิมหน่อยนึงให้มันเก็บน้ำได้เยอะขึ้นอีกนะ ที่แรกว่าถ้าเป็นหน้าแล้งก็จะใช้เป็นรถน้ำวิ่งนะแต่มันวิ่งไม่ได้นะ วิ่งไม่ได้นะครับก็เลย เสนอไปว่าเอาไมโครทอย ก็เจ้าของเขาก็ตกลงนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะรอรถน้ำวิ่งได้ก็ลงหน้าแล้งนู่นนะ หน้านี้มันฝนตกฉ่ำไปหมดแล้วพื้นเดิมมันฉ่ำไปหมดแล้วนะแล้วดินที่เรามาทอยมาก็ไม่ค่อยแห้งด้วยมันเปียกเลย มันก็เลย ได้ใช้เป็นไมโครทอยเอา ทอยก็มันทอยกองใหญ่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันได้แค่กองเล็กๆต้องทยอยทอยไปเรื่อยนะ เพราะว่ามันกองใหญ่ไม่ได้เพราะว่าพื้นที่ที่จะกองดินมันแคบนะ มันแคบมันก็เลยกองดินไม่ได้ใหญ่ กองดินไม่ใหญ่ก็ทอยไปเรื่อยนะ ดูขอบสระด้วยนะด้วยเสียวเสียว <laughs> สวัสดีไปยังพี่ๆเพื่อนๆ ขับรถบรรทุก รถขุดทุกคนเลยนะฮะ เดี๋ยวว่างแล้วจะไปเที่ยวอีกนะครับไอ้ วัดสวนเหลาอ่ะ วัดสวนเหลาที่ระยองนะครับนิคมอ่ะทำนิคมอ่ะ เดี๋ยวรอให้เสร็จงานไปนี่ก่อนเดี๋ยวว่างเดี๋ยวสิ้นเดือนไปมันจะไปสัก2 วันไปนอนนู่นเลย ไปถ่ายแต่เช้าเลย ไปถ่ายแต่เช้าเลยเพราะว่าถ่ายตอนสายๆเนี่ย แดดร้อนลมแรงด้วย <laughs> ไปถ่ายเช้าๆเลย ไปสัก2 วันเก็บบรรยากาศการทำงานของ เพื่อนๆมาให้เยอะเลย เพราะว่า อย่างว่านะเรามัน สายงานทางนี้มันก็เลยแบบชอบอ่ะ เห็นแล้วแบบชอบอยากจะดู ตอนเย็นก็ทอยเสร็จตอนเย็นก็ต้องบดอัดด้วยนะบดอัดเหยียบทิ้งไว้ กดไว้เดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวฝนตกมาเดี๋ยวแฉะ นะครับ เวลาเหยียบ เลิกงานแล้วก็เหยียบทิ้งไว้ มืดใหม่แล้วนะ มืดตึ๊บเลย เอาคนปล่อยมาแล้ว